วันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละครไลเตอร์จากตัว Creator Experience Server นะครับว่าตัวนี้เล่นยังไงทำอะไรได้ แล้วก็เรื่องทีมจากที่ไปลองคร่าวๆมาเนี่ยทำอะไรได้ประมาณไหน เดี๋ยวตอนตัวออกจริงจะมีเช็คเพิ่มมาอีกทีหนึ่งนะตอนนี้เนี่ยผมใส่ไปแค่เฉพาะกับทีมที่เล่นกับตัวละคร damage ธาตุไฟ แล้วก็น้ำแข็งก่อน ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็จะมีแค่เอเลนกับโซเยอร์สองตัวนะครับจริงๆก็มี burnice ด้วยแหละ burnice ก็ใส่ไว้ให้แล้วส่วนในเรื่องทีมอื่นๆที่จะเป็นสลับมา stun ด้วยความรวดเร็ว punish อันนั้นเดี๋ยวค่อยทำให้ทีหลังนะครับเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป เพราะว่าเอาตรงๆผมกลัวแม่งปรับอีก แต่ตอนฉิงยี่ที่ปรับยับยับตัวอื่นยังไม่ปรับเลยก็ตาม แต่กันเหนียวไว้ก่อนครับไม่อยากแก้ใหม่ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ป่ะเริ่มเลย เรื่องแรกที่ต้องคุยกันก็คงจะหนีไม่พ้น passive เพราะว่ามันเป็นตัวตัดสินแล้วว่าตัวละครมันเก่งตรงไหน ตัว passive หลักนะครับการทำงานคือจะสามารถเพิ่ม Impact ให้กับตัวไรเตอร์ได้ถ้ามี stack ที่เรียกว่า Morale เดี๋ยวเราจะคุยกันที่หัวข้ออื่นในเรื่องของ Morale นะครับตรงนี้สามารถเพิ่มให้เราได้สูงสุดที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเดี๋ยวมันจะไป combo กับด้านล่างเองนะเรื่อง Impact ส่วนในตัว Morale ในตอนที่เรามีจนสามารถใช้ได้เนี่ยเราจะเป็นการโจมตีแบบโอ้เร็ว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 แล้วก็ตัวหมัดสุดท้ายแรงๆเป็นหนึ่งทีครับซึ่งไอหมัดที่ต่อยใส่มอนเนี่ยจะทำให้มอนติด debuff ครับไอ debuff อันนี้จะทำให้มีการลดต้านทานทั้งน้ำแข็งแล้วก็ไฟ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่เราจำเป็นที่จะต้องปล่อยหมัดสุดท้ายให้โดนมอนด้วยนะครับเพราะว่าหมัดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นหมัดที่สามารถแปะ debuff อีกอันนึงที่เรียกว่า collapse ได้ซึ่งไอ collapse เนี่ยจะทำให้เวลามอนมัน stun มันจะ stun นานขึ้นเพิ่มอีกสามวินาทีใช้ดีมากกับไอตัวพวก stun แล้วลุกเร็วๆส่วน passive ที่ได้จากการจัดทีมนะครับเงื่อนไขคือมีโจมตีรุนแรงหนึ่งตัวหรือมีตัวฝั่งเดียวกันซึ่งไลเตอร์เป็น Son of Calydon เท่ากับว่าก็ต้องเป็นแก๊ง Sons of Calydon ก็คือรูปอันนี้นะพอเรามีปุ๊บมันจะสามารถ trigger ผลได้ครับผลเนี่ยจะมี stack อีกอันหนึ่งที่ชื่อว่า Elation Elation เนี่ยจะได้เมื่อไลเตอร์ทำการโจมตีใส่มอนครับซ้อนทับได้สูงสุดที่ ยี่สิบ ขั้นตัว Elation เนี่ยจะมีการเพิ่มโบนัสความเสียหายให้เราทั้งทีมหมายถึงตัวไลเตอร์เองก็ได้นะครับโดยผลที่ได้ก็คือจะให้ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ โบนัสความเสียหายต่อหนึ่ง stack ซึ่งมันมี ยี่สิบ stack เท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่คุณสามารถใช้ Impact ของไลเตอร์เข้าไปเพิ่มให้โบนัสความเสียหายแจกเพิ่มได้ครับ maximum ก็คือ เจ็ดสิบห้า ครับทั้งไฟและก็น้ำแข็งโดยทุกๆ Impact ที่เกินมา สิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ตัว Elation แต่ละ stack เนี่ยแจกโบนัสความเสียหายได้เพิ่มขึ้นอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ พูดแล้วงงแน่ๆเอาเป็นว่า Impact ที่เพิ่มขึ้นมา สิบ สามารถแจกโบนัสความเสียหายได้เพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองซึ่งตอนแรกมันให้มาที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเราขาดอีก ห้าสิบ เท่ากับเราต้องการ Impact เพิ่มอีก หนึ่งร้อย หมายความว่าตัวไลเตอร์ต้องการ Impact สูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับถ้าใส่อาวุธประจำตัวยังไงก็เต็มไม่ต้องกังวลครับถ้าเกิดใส่ตัว W Engine ของโคเรดะเนี่ยก็จะสามารถเต็มได้เช่นเดียวกันแต่เงื่อนไขคือคุณต้องทำการจ่าย skill สองครั้งด้วยนะเพื่อเอา Impact แล้วก็ Trigger Buff ให้เรียบร้อยถ้าจ่าย skill แต่ไม่ Trigger Buff ผลมันจะยังไม่ Refresh นะครับหมายความว่าผลที่แจกเนี่ยมันไม่ได้คิดตาม status ณปัจจุบันนะครับมันคิดใน status ตอนที่ Trigger Buff ให้มันเกิดขึ้นมานั่นเองเท่ากับว่าสมมุติว่าเราได้ buff Impact มาแล้วและ buff Impact หายไปแล้วแต่เรายังไม่ได้มีการ refresh ตัว Elation เนี่ยตัว buff ก็ยังคงแจกได้ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ max ได้เท่าเดิมนะเอาเป็นว่าใส่อาวุธโคเรดะต้อง skill สองครั้งถ้าเกิดใส่ประจำตัวก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง skill สองครั้งครับเอาเป็นว่าเต็มแน่ๆเท่ากับผลสิริรวมก็คือไลเตอร์สามารถลดต้านทานธาตุไฟและก็น้ำแข็งได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์และก็สามารถแจกโบนัสความเสียหายให้กับเพื่อนได้ทั้งทีม เจ็ด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทั้งน้ำแข็งและก็ไฟครับต่อไปจะเป็นเรื่องของการโจมตีปกติการตีปกติเนี่ยจริงๆคุณไม่ต้องสนใจอะไรก็ได้ครับเพราะว่ามันก็คือโจมตีปกติธรรมดาสิ่งที่เราต้องสนใจคือโจมตีปกติแบบพิเศษที่จะมีการใช้ Morale ครับซึ่งถ้าคุณไปดูที่ตัวคูณ skill นะครับมันจะอยู่ในตัวคูณที่เขียนว่าตัวคูณ damage เมื่อเริ่มปล่อยการโจมตีขั้นที่ห้าวงเล็บสถานะ Morale Burst ครับนี่แหละคือตัวคูณ damage ที่เกิดขึ้นจริงซึ่งตัวคูณมันแรงมากๆนะครับคุณจะเห็นว่าไอ้หมัดสุดท้ายนี่แม่งคือ แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วมันต่อยรัวมากๆนะครับไอ้ขั้นก่อนหน้าเนี่ยคือเอาเป็นว่าหนักหน่วงมากส่วนเรื่อง Daze ก็ถือว่าเยอะมากเหมือนกันครับเพราะตัวคูณ Daze เนี่ยมันเป็นเท่าที่คุณเห็นในจอเลยดูที่เป็นเขียนว่าสถานะ Morale Burst นะครับฉะนั้นโจมตีปกตินี่แหละครับจะเป็นส่วนที่เราอัพเป็นหลักรองลงมาจากการอัพพรสวรรค์ที่สามารถลดต้านทานน้ำแข็งมอนได้ต่อไปก็จะมาคุยกันถึงวิธีการที่เราจะได้รับ Morale ครับจริงๆมันอยู่ในหัวข้อ passive แหละแต่ว่าผมไม่อยากพูดเพิ่มเข้าไปเลยเดี๋ยวจะงงตัว Morale เนี่ยจะเป็นหลอดที่อยู่ทางซ้ายบนครับซึ่งของไลเตอร์เนี่ยตอนที่เป็นสีฟ้าคือยังใช้งานไม่ได้ถ้าเมื่อไหร่เป็นสีออกม่วงๆเนี่ยแสดงว่าใช้งานได้แล้วครับแต่ตรงนี้มันจะมีการ gen ขึ้นมาเองอัตโนมัติครับถึงแม้ว่าไลเตอร์จะไม่ได้ยืนในสนามก็ตามโดยตัว Morale เนี่ยจะมีแต้มเต็มอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับโดยไลเตอร์จะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาได้เองนะครับวินาทีละ สองจุดเก้า แต้มตรงนี้มันเพิ่มไม่เยอะครับแต่ส่วนที่สามารถเร่งให้ได้ Morale ขึ้นมาได้เยอะๆเนี่ยคือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการจ่ายพลังงานทุกๆหนึ่งแต้มจะให้ Morale ศูนย์จุดสองหก อันนี้ใครจ่ายก็ได้นะครับสมมุติว่าเราเอาโซเยอร์ทำการจ่าย skill ซึ่งจะใช้พลังงานที่แปดสิบแต้มตัวไลเตอร์ก็จะได้ตัว Morale เท่ากับแปดสิบคูณ ศูนย์จุดสองหก เท่ากับได้ที่ ยี่สิบจุดแปด แต้ม Morale นั่นเองมันก็เลยเยอะมากๆเวลาเพื่อนทำการจ่าย skill ไอ้พวกตัวใช้พลังงานเยอะๆเช่น burnice โซเยอร์พอใส่เข้าไปเนี่ยแป๊บๆ Morale เต็มตลอดเวลาแล้วครับโดยเงื่อนไขคือขอแค่มีพลังงานถึงสักแปดสิบแต้มจะเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีม่วงแล้วก็สามารถ ได้เลยทันทีไอ้โหมดนี้พอคุณใช้นะครับจะมีการแจก Impact ให้กับตัวไลเตอร์เองด้วยซึ่ง Impact ที่แจกให้จะเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเอาเป็นว่าถ้ามันม่วงอยู่แล้วคุณต่อยเต็มๆมันได้เต็มอยู่แล้วล่ะครับไม่ต้องกังวลเรื่อง Impact ที่จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่มันอยู่แค่หกวินาทีหลักๆเราเอามา trigger buff เรื่องแจกโบนัสความเสียหายนั่นแหละสรุปง่ายๆก็คือวิธีการได้ Morale Stack จะมาจากการที่ใครในทีมก็ได้ใช้พลังงานหรือระยะเวลาผ่านไปทุกๆหนึ่งวิได้ที่ สองจุดเก้า แต้มหลอดเต็มๆเท่ากับหนึ่งร้อยแต้มนะต่อไปมาคุยเรื่องของ skill กับท่าไม้ตายครับจริงๆแล้ว skill ของไลเตอร์เนี่ยไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับก็คือมีการเติม Morale ให้เพราะว่าเสียพลังงานกับ Daze ที่เยอะมากๆ Daze เนี่ยถ้าเราคุยถึงการจ่าย skill ให้คุ้มค่านะครับเราควรจะต้องจ่าย skill ให้ได้สองครั้งครับครั้งแรกคือสี่สิบครั้งที่สองคือยี่สิบครับแต่ถ้าเราดูเรื่องตัวคูณ Daze ดีๆจะเห็นว่าครั้งแรกเนี่ยอยู่ที่ หกร้อยห้าจุดเก้า ซึ่งใช้พลังงานสี่สิบอีกครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจ่ายแค่ยี่สิบหมายความว่าครั้งที่สองจริงๆแล้วมันประหยัดเรื่องของพลังงานต่อค่า Daze ที่ทำได้มากกว่าฉะนั้นถ้าเลือกได้อยากจะกดสองครั้งติดกันมากกว่าจะกดครั้งเดียวนะครับถ้ากดครั้งเดียวก็จะเป็นการต่อยลอยขึ้นฟ้าไปแบบนี้เลยถ้ากดอีกทีหนึ่งก็จะย้ำลงมาให้อีกหนึ่งทีอย่างใน footage ที่เห็นเลยครับแล้วก็ตีลังกากลับหนึ่งทีครับเอาเป็นว่ายังไงกดสองทีมันก็ดีกว่าถ้ากดได้พลังงานรวมในการจ่ายคือหกสิบส่วนตัวถ้าไม่ตายไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับกดเพื่อทำ damage แล้วก็ Daze ซึ่ง Daze จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้ ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเลยแล้วก็เท่จบสำหรับท่าไม้ตาย trick สำหรับการจ่าย skill นะครับอย่าลืมว่าพอเราทำการใช้หมัดรัวใส่มอนจากการใช้ Morale เนี่ยเราจะได้ Impact เพิ่มขึ้นถ้าให้ดีเราควรเก็บ skill ไว้จ่ายหลังจากที่เราหมัดรัวไปแล้วจะคุ้มค่ามากกว่าเรื่อง mechanic เนี่ยจะมีเท่านี้แต่สิ่งสำคัญที่คุณจำเป็นต้องรู้ก็คือวิธีการใช้เนี่ยด้วยความที่ตัวละครสามารถสลับมา burst stun ได้ขอแค่คุณกดสลับเปลี่ยนตัวเข้ามาในตอนที่มี Morale เต็มเราก็สามารถเข้าสู่การ support อย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถปล่อยหมัดรัวได้เลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งกดธรรมดาหรือเราสามารถให้มอนตีก่อนแล้วเราหลบหลีกสวนกลับก็สามารถเชื่อมไปต่อยรัวได้เลยเหมือนกันโดยที่ไม่เสียเวลาเช่นเดียวกันพูดง่ายๆคือจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไลเตอร์ไปยืนตีเราเอาเพื่อนตัวทำ damage ทำ damage ไปเลยก็ได้แค่เอาไลเตอร์มาทำการลดค่าต้านทานมอนก่อนแล้วค่อยเริ่มทำ damage แบบจริงจังแค่นั้นก็พอแล้วเพื่อทำให้เราสามารถลดค่าต้านทานธาตุมอนได้แล้วก็เอาตัว damage ทำ damage ไปเลยแล้วเมื่อไหร่ตัวไลเตอร์มีค่า morale พอจะสลับมา stun เนี่ยก็ค่อยเอามา stun ก็ได้ครับมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเอาไลเตอร์มายืนสนามไม่ได้หมายความว่าห้ามเอามายืนสนามนะยืนได้ครับแล้วแต่สถานการณ์ใช้งานและกันเดี๋ยวในหัวข้อทีมผมจะบอกให้ฟังอีกทีนึงแต่ว่าสุดท้ายต้องไปจูนการเล่นเองแล้วแต่มอนที่เจอนะแต่แค่จะบอกว่าจริงๆแล้วไลเตอร์ข้อดีเนี่ยคือสามารถสลับมาเพื่อ burst stun ได้ทั้งการใช้ morale แล้วก็ต่อด้วย skill ต่อได้เลยถือเป็นตัวละคร stun ตัวแรกที่สามารถสลับมา burst สองเซตได้ถ้าเป็นตัวละครอื่นๆเนี่ยมันจะไม่ได้ burst สองเซตแบบนี้นะแต่มันก็ไม่ใช่ว่ามีแต่ข้อดีนะครับข้อเสียคือไอตอนสลับมา burst เพื่อทำการต่อยหมัดรัวๆเนี่ยโดนตีนได้ปกติถึงแม้จะโดน damage เบาลงก็ตามแต่คุณเสียเลือดไงมันก็เลยใช้งานได้ไม่สะดวกขนาดนั้นยิ่งคนที่ชอบเล่นไต่หอและไม่ได้มีซีซ่าเนี่ยเออแป๊บเดียวว่านะครับถึงแม้ว่าตัวไลเตอร์เวลาต่อยรัวๆจะโดน damage เบาลงอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ damage เข้าจริงๆแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่สุดท้ายมันก็เลือดลดอยู่ดีแหละฮะแต่ถามว่าใช้ได้ไหมมันใช้ได้แหละแต่ให้ทำใจไว้ว่าโดน damage แน่ยกเว้นหมัดสุดท้ายไอ้หมัดนั้นน่ะจะมี iframe ครับเทคอยู่ด้านล่างว่าแปลว่าอะไรเท่ากับไอ้หมัดนั้นน่ะคุณจะไม่โดน damage ที่เหลือระหว่างที่คุณกำลังต่อยรัวอยู่ใช่คุณไม่กระเด็นแต่คุณโดน damage ได้นะฉะนั้นตัวละครตัวนี้หลักๆก็จะเป็นตัวละครสายที่เอามา stun มอนแล้วก็พอมี damage บ้างแต่ไม่ได้เยอะนะครับถือว่าพอมี damage บ้างแต่ข้อดีจริงๆคือเราไม่จำเป็นต้องเอามายืนตีเราสลับมา burst stun แล้วก็ออกได้เหมือนกันแล้วก็แจกโบนัสความเสียหายได้แบบล้นๆและข้อเสียที่ตามมาก็คือพอโบนัสความเสียหายแจกได้เยอะขนาดนั้นทำให้ dis ช่องที่หกของตัวละครบางตัวการใส่ pen เปอร์เซ็นต์มีค่ามากกว่าการใส่โบนัสความเสียหายหรือ เอ ที เค แล้วนะเดี๋ยวคุยให้ที่หัวข้อ dis กันละกันครับแต่ว่าไม่ลงเปอร์เซ็นต์ให้นะเผื่อมันปรับเรื่อง buff นะเดี๋ยวมาคุยเรื่องของแผ่น disc ก่อนนะครับ disc เนี่ยยังไงเราต้องใส่เป็นเซตสี่ชิ้นก็คือตัว Shock Star Disco อยู่แล้วนะเพราะว่าเราต้องการ Impact เพื่อเอาไปแจก buff แล้วก็อยากจะ daze เพื่อให้มันล้มเร็วๆอยู่แล้วส่วนเรื่องของช่องอื่นๆนะครับจะใส่อะไรก็ได้แล้วแต่เลยจริงๆช่องที่หกควรจะใส่เป็น pen นะแต่ว่าผมใส่เป็นโบนัสความเสียหายไฟเพราะว่าผมไม่อยากให้ไลเตอร์มันแรงมากตอนที่ไปเทียบ damage ของ ดี พี เอส เนี่ยมันจะได้ไม่มีสวิงจากตัว damage ของไลเตอร์เยอะผมเลยใส่เป็น damage ไฟนะแต่ต้องบอกก่อนนะว่า pen กับ ดี เอ็ม จี ไฟอ่ะมันไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับผมก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะเอาเป็นว่าคุณได้ ดี เอ็ม จี ไฟ ได้ pen หรือว่าได้ เอ ที เค เนี่ยใส่ได้เลยมันสวิงกันไม่เยอะหน้าที่หลักมันคือต่อยมอนให้ล้มแต่ถามว่ามี damage ไหมพอมีแต่ pen จะแรงกว่า ดี เอ็ม จี ไฟแน่หน่อยแล้วแต่เรื่อง pen ตัวเลข defense มอนอีกแล้วก็ตัวอื่นคุณมันมีบวก pen ไหมยกตัวอย่างเช่นอ่ะถ้ากรณีที่คุณใช้ burnice ที่มี M และบวก pen เนี่ยมันก็จะฉีกไปอีกได้ถ้าคุณใส่ pen นะส่วนช่องที่ห้าเนี่ยยังไงเราก็ต้องใส่เป็น Swing Jazz อยู่แล้วส่วนช่องที่หกนะครับก็จะต้องใส่เป็น Impact ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเพราะว่าเราจะเอามาแจก buff ส่วนเรื่องเซตสองชิ้นคุณจะใส่อะไรอันเนี้ยแล้วแต่คนเล่นเลยเนาะอย่างตัวผมเองเนี่ยผมต้องการเรื่องของการ spam skill เพราะว่า skill มันมีค่า Impact ที่ค่อนข้างสูงครับอย่าลืมว่าพอเรา burst ต่อยไปแล้วเนี่ยเราก็อยากจะจ่าย skill เพราะว่าเราได้ Impact เพิ่มมาไงเรามี Impact สองร้อยเจ็ดสิบ บวกเลยนะถ้าเราใส่ไว้ประจำตัวหรือว่าใส่ของโคเรดะผมเลยอยากใส่พลังงานมากกว่าแต่คุณจะไปย้ำเป็น pen เปอร์เซ็นต์ก็ได้แรงสุดแล้วหรือว่าคุณจะไปย้ำเป็นเติมค่า cri หรือคุณจะไปย้ำเป็นเซตไฟหรือคุณจะไปย้ำเป็น เอ ที เค ก็แล้วแต่ sup ที่คุณมีแล้วกันไปเลือกเอาแต่ส่วนตัวผมชอบ อี อาร์ เพราะว่ามันเล่นง่ายกว่าทีนี้มาคุยเรื่อง W Engine บ้างจริงๆ W Engine เนี่ยอันดับหนึ่งมันคือประจำตัวเนาะข้อดีของประจำตัวเนี่ยคือมันสามารถเพิ่ม Daze ให้เราได้แหละได้ Impact ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ว่าเงื่อนไขคือเราต้องมีการ support อย่างรวดเร็วเข้ามาวิธีการก็คือเรามีตัวโมเรลเต็มแล้วเราก็ทำการสลับตัว Lighter เข้ามามันจะเป็น support อย่างรวดเร็วเข้ามาอัตโนมัติเลยทันทีนะครับเราจะได้ Impact เพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันทำให้ buff เราจะสามารถดีดขึ้นไปเป็น buff เวอร์ชั่นสูงสุดได้ทันทีก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แจกโบนัสความเสียหายน้ำแข็งกับไฟและนอกจากนี้ก็คือพอเรามีการโจมตีปกติใส่มอนเนี่ยเราจะมี stack ซึ่งมันซ้อนทับได้ยี่สิบขั้นเนาะพอมันซ้อนทับเต็มแล้วจะมีการแจก critical damage ให้กับเพื่อนๆทั้งธาตุน้ำแข็งแล้วก็ธาตุไฟ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ติดที่มอนมันจะไม่ขึ้นที่หน้า status หมายความว่า buff อันนี้คุณไปกดหน้า status มันไม่ขึ้นนะถ้าตีมอนตัวนั้นคุณถึงจะได้จะเป็น damage น้ำแข็งหรือ damage ไฟก็ตามมันเป็น debuff ที่ตัวมอนแทนแต่เป็นการบวก critical damage ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนเป็น text ink ตรงนี้มันจะบอกเราเอาไว้เลยครับว่า stack หนึ่งจะให้เรา หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ามันไม่ได้จำเป็นต้องมี ยี่สิบ stack มันแค่บอกเราว่าถ้ามี ยี่สิบ เต็มได้ สามสิบ แต่ text ink มันเขียนไว้เลยว่า หนึ่งจุดห้า เหมือนในจอที่คุณเห็นแล้วครับคำถามแล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่มีตัวประจำตัวอะไรจะทำให้คุณสามารถมีค่า Impact สูงจนถึงขนาดที่แจก buff เต็มได้ก็จะมีของโคเรดะครับเพราะโคเรดะถ้าคุณจ่าย skill สองครั้งคุณจะได้ Impact อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าคุณมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้รวมไปแล้วคุณจะสามารถแจก buff ให้เพื่อนได้เต็มแต่ข้อเสียคือคุณต้องจ่าย skill ก่อนเพื่อบวก Impact เข้าไปไม่ใช่ว่าคุณไปต่อยก่อนแล้วมาจ่าย skill ทีหลังอันนี้ buff มันจะไม่ trigger ขึ้นมาให้นะเพราะว่า buff มันจะนับว่าคุณมี Impact เท่าไหร่ในตอนนั้นๆนะครับฉะนั้นข้อเสียของโคเรดะคือคุณต้องจ่าย skill ก่อนแล้วค่อยโมเรลต่อยมอนรัวๆหรือคุณจะใส่ของฉิงยี่ก็ได้ถ้ามีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเปิดเพิ่มเลยเพราะว่าตัวของฉิงยี่เองเนี่ยมันจะให้ตัว Impact คุณมาด้วยซึ่งวิธีการได้ของฉิงยี่ก็คือเวลาเราตีปกติโดนมอนซึ่งเราใช้โมเรลต่อยรัวๆกันอยู่แล้วเลยสามารถได้ Impact ตรงนี้ได้อยู่แล้วนะครับจะได้ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราต้องการแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ถึงแล้วเนาะฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับมันได้แน่นอนนอกจากนี้ก็คือพอเรามีถึงสักสิบห้าขั้นปุ๊บเพื่อนๆจะสามารถสร้างความเสียหายได้เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนี่อยู่ สิบ วินาทีเลยสามารถ trigger buff ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันฉะนั้นถ้าใครเปิดของฉิงยี่มาแล้วไม่ได้เอาฉิงยี่เข้ามาใส่ทั้งทีมบนและทีมล่างหรือเล่นแค่ทีมเดียวอย่างเงี้ยนะก็ใส่ของฉิงยี่ได้เลยเหมือนกันนะคำถามว่าสี่ดาวใส่อะไรดีมีให้เลือกสอง choice ครับ choice ที่หนึ่งก็คือตัว Steam Oven หม้อเนี่ยข้อดีก็คือถ้าเกิดว่าคุณขัดห้าเต็มเนาะแล้วคุณจ่าย skill สองครั้งซึ่งมันใช้พลังงานอยู่ที่หกสิบนะครับมันจะได้ Impact เพิ่มขึ้นมา สิ สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้พลังงานมาเป็นของแถมแต่มันไม่สามารถมี buff เต็มได้นะครับเรื่องของการแจกโบนัสความเสียหายให้กับเพื่อนฉะนั้น Steam Oven เป็นเคสที่สามารถ spam skill ได้ถี่ขึ้นครับแต่ว่าต้อง spam skill ก่อนเหมือนเดิมถึงจะสามารถต่อยมอนได้เพราะไม่งั้นมันจะเป็น buff เวอร์ชันที่มี Impact น้อยแต่ถ้าเกิดไม่อยากปวดหัวแล้วก็อยากจ่าย skill หลังจากที่คุณต่อยรัวๆใส่มอนไปแล้วก็ให้ใส่ตัวฟอสซิลไปได้เลยเพราะฟอสซิลเนี่ยมันให้ Impact เป็นออฟลองแต่ว่ามันให้ Des แล้วนะที่ตัว perk ของอาวุธมันไม่ได้บวก Impact ให้คุณอีกแล้วฉะนั้นคุณได้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยไปเลือกใช้เอาตามที่คุณสะดวกใจได้เลยครับแต่ถ้าเป็นตัวฟอสซิลไม่ต้องขัดครับจริงๆถ้าคุณครับอันไหนมาก็ใช้อันนั้นแหละครับหมายถึงคุณมีอันไหนอยู่แล้วนะส่วนใครเกลือโคเรดะก็ใช้ของโคเรดะไปได้เลยส่วนเรื่อง disc ของเพื่อนๆในทีมนะครับแทบทุกตัวผมใช้คำนี้เลยเนาะอย่างโซเยอร์เนี่ยคุณจะต้องใส่เป็น pen เปอร์เซ็นต์แทนแน่นอนครับแล้วก็เอเลนเนี่ยคุณจะต้องใส่เป็น pen เปอร์เซ็นต์แทนแน่นอนและถ้าคุณใส่ burnice เข้าไปในตี้ก็ต้องใส่เป็น pen เปอร์เซ็นต์แทนที่จะเป็นโบนัสความเสียหายกันทั้งนั้นเพราะว่าโบนัสมันจะล้นไปแล้วครับในกรณีที่คุณมี Lighter อยู่ในตี้ฉะนั้น disc ช่องที่หกเพื่อนๆทั้งหมดย้ายไปใส่เป็น pen เปอร์เซ็นต์แทนถ้าคุณใส่ Lighter ในตี้หมายถึงตัวทำ damage นะโว้ยเอ่มส่วนนอกเหนือจากโซเยอร์กับเอเลนไม่รอตัวออกจริงก่อนนะเดี๋ยวทำให้ทีเดียวทีนี้มาคุยกันเรื่องทีมบ้างครับเดี๋ยวเราเริ่มด้วยทีมไฟก่อนเนาะกรณีทีมไฟเนี่ยทีมที่ผมมาใช้เปรียบเทียบเนี่ยมันจะมีการยกเอาตี้เก่ามาเทียบด้วยนะครับเพื่อที่จะได้พอเห็นภาพมากขึ้นว่าเป็นยังไงแต่สรุปโดยรวมก็คือการมี Lighter อัปเกรดแน่นอนครับในเรื่องของความแรงแล้วก็ damage แต่มันจะไม่ได้ปลอดภัยเท่าการใช้แบบซีซ่าโดยเฉพาะถ้าคนเอาไปลงเล่นของนั่นเองนะเดี๋ยวไล่ให้ไล่ตีครับที่ที่เร็วที่สุดจะเป็นโซเยอร์ burnice หรือโซเยอร์ลูซี่ครับโซเยอร์ burnice เนี่ยทำเวลาได้ที่หนึ่งนาทีกับอีกหกวินาทีแต่ว่ามันเล่นง่ายมากเพราะว่ามันการันตีเรื่องมอนติดไฟได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ easy game easy life มากๆครับต่อให้มอนไม่ได้แพ้ไฟก็สามารถใช้ได้คือถ้ามอนแพ้ไฟมันจะติดสถานะไฟเร็วขึ้นด้วยนะครับแต่ไอมอนที่เราเอามา test เนี่ยมันแพ้ไฟอยู่แล้วเนาะตี้นี้เวลามันก็เลยเท่าๆกันกับโซเยอร์ลูซี่ส่วนนี้จะเป็น footage ของโซเยอร์ลูซี่หนึ่งนาทีหกวินาทีเท่ากันเป๊ะเลยแต่อันนี้ต้องเล่นหลาย run ครับเพราะว่าถ้าเป็นโซเยอร์ลูซี่ข้อเสียคือเวลาที่คุณเล่นถ้าเกิดว่าคุณเลี้ยงเกจไฟไม่ดีแล้วโซเยอร์ไปจ่าย skill หรือจ่ายท่าไม้ตายในตอนที่มอนมันไม่ได้ติดไฟอยู่ damage คุณหายมหาศาลมากครับมันเลยทำให้ตี้เนี้ยถ้าคุณเล่นเก่งคุณสามารถจัดการเรื่องเกจไฟได้ดีไม่มีปัญหาครับหรือถ้าคุณไม่ได้เล่นเก่งมากแต่คุณเอาไปเล่นกับมอนที่มันแพ้ไฟแล้วไม่ได้ติดสถานะไฟยากเนี่ยกรณีใช้โซเยอร์ลูซี่ก็ดูดีครับแต่ถ้าเมื่อไหร่มอนมันติดสถานะไฟยากคำตอบคือโซเยอร์ burnice จะฉีกดีขึ้นอย่างชัดเจนทันทีนะครับอันนี้ต้องแล้วแต่กรณีใช้งานนะถ้าคุณเล่นโซเยอร์ไม่เก่งโซเยอร์ลูซี่จะไม่เก่งเท่าโซเยอร์ burnice อย่างชัดเจนที่เหลือคือเรื่องของการเลี้ยงเกจไฟเหตุผลง่ายๆก็เพราะว่าเราใส่ disc ไฟครับส่วนกรณีที่เป็นตี้เก่าก็คือตี้ซีซ่าโซเยอร์ burnice ก็ทำเวลาได้ที่หนึ่งนาทีสิบห้าวินาทีครับตี้นี้มันคือตี้เก่าที่เล่นได้ดีเนาะเวลามันจะสู้กันไม่ได้มันก็เป็นเพราะว่าเราไม่ได้มีตัว stun แท้ๆแล้วมันไม่ได้มีตัว stun ที่สามารถ burst ได้แน่นๆแบบ Lighter แต่ข้อดีคือคุณจะมีโล่ซึ่งทำให้คุณสามารถการันตีฮิตสุดท้ายของการโจมตีได้แต่เวลาสู้ไม่ได้นะครับฉะนั้นใครที่ใช้ซีซ่าโซเยอร์ burnice อยู่จะทำเวลาสู้ไม่ได้ในเคสนี้แต่มันปลอดภัยกว่าแล้วก็มันจะมีความน่ารำคาญน้อยกว่าเพราะว่ามันโดนตีนได้ครับส่วนตี้ที่ช้าที่สุดก็จะเป็นตี้โซเยอร์ลูซี่ burnice ตี้เนี้ยหนึ่งนาทีสิบแปดวินาทีครับมันก็ตามมาตรฐานเลยครับคุณใส่ตัวอะไรเข้าไปบ้างก็ตามนั้นนั่นแหละส่วนนี้จะเป็นตี้แถมของฝั่งตี้ไฟที่เป็นตี้กิติมศักดิ์นะครับเพราะว่าแม่งเล่นยากมากเพราะว่ามันต้องควบคุมเรื่องของเกจไฟ เดิมเนี่ยมันจะมีลูซี่ที่พอช่วยแปะได้บ้างหรือ burnice ที่แปะได้เลยแต่พอเป็นซีซ่ามันแรงที่สุดก็จริงแต่มันแปะยากครับพอมันแปะยากมันก็เลยทำให้ trigger ผลของ disc ไฟได้ยากขึ้นรีไปหลายครั้งอยู่ครับแต่ว่าเวลาจะเร็วที่สุดซึ่งมันก็จะเร็วกว่าตี้โซเยอร์ burnice หรือโซเยอร์ลูซี่อยู่ที่ หนึ่ง วิครับใช่ครับฟุตตี้เห็นคือหนึ่งนาทีห้าวินาทีครับก็เลยแถมเป็นตี้ท้ายเพราะผมมองว่าทำไมเซียนจริงมันไม่ practical ขนาดนั้น practical คือไม่ได้เล่นง่ายขนาดนั้นนะครับฉะนั้นก็ถ้ามีก็ลองใช้ดูถ้าเลี้ยงเกรดไฟได้ก็สู้ๆจงเจริญนะครับทุกคนเอาเป็นว่าตี้นี้แรงสุดเร็วสุดแต่แม่งเลี้ยงเกรดไฟยากครับทีนี้มาคุยเรื่องตี้น้ำแข็งที่ใช้เอเลนเป็นตัว damage บ้างครับบอกแบบนี้ก่อนนะครับถ้าคุณเทียบเอาจากความแรงเนี่ยเรื่องของความแรงตี้ที่ใส่ซีซ่าเอเลนจะตีได้แรงที่สุดครับแล้วก็จะมีโล่การันตีว่าคุณสามารถไปฮิตสุดท้ายได้แน่นอนส่วนอันดับสองเรื่องของความแรงจริงๆแล้วจะเป็นซูคาคุนะครับและอันดับสามจะเป็นไลโคนแต่เวลาที่เอาออกมาเล่นจริงๆเนี่ยอันดับหนึ่งจะเป็นซีซ่าเอเลนครับก็คือหนึ่งนาทียี่สิบห้าวินาทีตี้นี้ข้อดีก็มันครบเลยนั่นแหละครับก็คือตัวซีซ่าเองสามารถทำให้ศัตรูโดน damage ได้แรงขึ้นมีโล่ให้ทำให้การันตีเรื่อง moveset ได้แต่เอเลนจะไม่ได้ผลของ passive ตัวเองก็คือตัว passive ที่เราจะสามารถได้โบนัสความเสียหายน้ำแข็งเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้จะไม่ได้ครับแต่สุดท้ายแล้วมันเร็วกว่าอยู่ดีครับส่วนกรณีที่เป็นอันดับสองจะเป็นหนึ่งนาทียี่สิบเก้าวินาทีก็คือเอเลนกับไลโคนครับเหตุผลก็เพราะว่ามันมีตัว stun สองตัวถึงแม้ว่า damage สดมันจะสู้กับตี้สุกาคุไม่ได้ก็ตามแต่มันเร่ง stun ได้เร็วมากอันนี้คือผมบวกให้ทั้งเรื่องของการลดต้านทานธาตุที่ไลโคนใส่มอนและก็ stun multiplier ให้เรียบร้อยแล้วนะส่วน trick ในการเล่นตี้นี้มีอยู่นิดนึงก็คือคุณอยากให้ไลโคนเป็นคนปิด stun ครับซึ่งมันไม่ได้ยากนะครับคุณเอาไลเตอร์ต่อยไว้แล้วก็พอคุณปล่อยการโจมตีรัวๆแล้วมันจะถึงที่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็แค่สลับไลโคนมากด skill ทีนึงครับแค่นี้มอนก็ล้มเลยทันทีหรือกดชาร์จตีก็ได้ถ้าไม่อยากจ่ายพลังงานเพราะว่ามันทันแล้วคนปิดจะเป็นไลโคนเท่ากับมอนมันจะโดน stun multiply ไปเลยทันทีโดยที่คุณไม่ต้องเอาไลโคนมา chain attack ครับส่วนตี้ที่ทำเวลาได้แย่ที่สุดก็คือตี้เอเลนกับซูคาคุอยู่ที่หนึ่งนาทีสามสิบเอ็ดวินาทีใช่ครับ damage มันแรงกว่าแต่สุดท้ายแล้วมันมีข้อเสียเรื่องคุณต้องวนมากด skill มัน chain ล้มมอนให้เร็วเหมือนไลโคนไม่ได้มันก็เลยทำเวลาได้แย่กว่านั่นเองทีนี้คำถามแล้วถ้าเกิดว่าคุณมี M ของน้องเอเลนล่ะคุณจะเลือกตี้ไหนดีผมจะเชียร์ให้เล่นซูวาคุมากกว่าไลโคนแล้วครับเพราะว่าการชาร์จตีคุณแบบเต็มๆเนี่ยมันสามารถได้ stack ในการเคลือบอาวุธของเอเลนเป็นหกแทนที่จะเป็นสามแล้วเลยทำให้คุณสามารถยืนตีได้เลยครับเอเลนกับซูวาคุก็จะตอบโจทย์มากกว่าเอเลนกับไลโคนแล้วเพราะว่าคุณก็น่าจะเล่นจนชินแล้วแหละเพราะคุณมี M แล้วด้วยส่วนเอเลนซีซ่ามันดีที่สุดอยู่แล้วครับไม่ต้องเซิร์ฟแต่ถ้าเกิดว่าเอาอยากล้มมอนเร็วๆมันก็คงหนีไม่พ้นเอเลนกับไลโคนนั่นแหละครับแต่ถ้ามีซีซ่าใช้ซีซ่านะพอจบเรียบร้อยนะครับสำหรับไลเตอร์หลักๆก็เอาแค่เฉพาะ ดี พี เอส ที่เป็นไฟกับน้ำแข็งนะปัจจุบันไปก่อนแล้วกันเนาะส่วนตี้อื่นๆที่มันจะเป็นการสวิชมาเพื่อ burst stun อย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวผมเช็คแยกให้เช่นกรณีที่คุณเอาไปเล่นกับเจน burnice เอาไปเล่นกับ burnice ยานางิอะไรเงี้ยคือใช่มันไม่ได้เรื่องอื่นแต่ว่ามันสามารถสลับมา burst stun ในการต่อยได้ไงก็เดี๋ยวเช็คแยกให้นะครับว่าเออเวลาไปเล่นจริงๆแล้วถ้าเรามีการช่วย stun มอนขึ้นมาโดยการสลับมาแค่ชั่วครู่ชั่วคราวไม่ต้องยืนตี มันจะดีกว่าหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวเช็คแยกให้แต่ว่าขอไปคลิปเวอร์ชันตัวออกจริงกันแล้วกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวยาวเหยียดสุดท้ายเดี๋ยวว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ